อีโง่
<laughs>
อีโง่
แทนที่จะชี้ไปทางโน้นให้ชี้มาทางอีเหยื่อนี่
อีโง่ อีนี่อีโง่
<laughs> หนูแค่พยายามจะหาทางออกให้ประเทศ
เขาเป็นนายกรัฐมนตรีกันมีมากี่คนกี่ยุคกี่สมัยมันบรรลัยเหมือนมึงไหมอีโง่
อืม เราต้องรวมพลังสามัคคีกัน
กูสามัคคีกันอยู่แล้วสามัคคีไล่คุณออกไป
เหตุการณ์นี้เป็นภัยต่อความมั่นคงที่คุกคามประเทศเรานะคะ
คุณนั่นแหละเป็นภัยต่อความมั่นคงทั้งคุณทั้งใครต่างๆที่สนับสนุนคุณแล้วก็ใครต่างๆที่อยู่เบื้องหลังม่านของคุณนั่นแหละภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ
อืม
ความจริงการความโง่เนี่ยเป็นภัยคุกคามอย่างหนึ่ง
อืม
ความไม่รู้สี่รู้แปดเป็นภัยคุกคามชาติอย่างหนึ่ง
เป็นภัยร้ายแรงด้วย
เป็นภัยร้ายแรงอย่างหนึ่งเพราะว่าปกติไพร่พลทหารเนี่ยเวลาเขาเป็นลูกหาบเนี่ยสมัยจินซีฮ่องเต้เนี่ยถ้าโง่ๆเนี่ยเขาเอาไปหารก่อนเลยเขาเอาไปตัดคอก่อนเลยแต่ถ้าเกิดว่าระดับเนี่ยผู้นำเนี่ยแล้วดันโง่ด้วยเนี่ยคุณคิดว่าประหารอย่างเดียวพอไหมล่ะ
อืม อืม ไม่พอ
ฝังเลยล่ะ
อืม